สวัสดีครับ นี่คือ Daily Dose Shot นะครับ พบกันวันละหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็ไม่เกินวันละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ในแต่ละครั้งผมจะพยายาม limit ไว้ที่ 25 นาทีนะฮะ คล้ายๆกับ The Daily Dose ที่เคยจัดในช่วงกลางคืนที่ Voice แต่ว่าอันนี้เป็นช่วงกลางวันจากที่บ้าน นะครับ Work from home นี่ก็มี advantage นะฮะมีความได้เปรียบนะครับ จะมีความหลากหลาย ในมุมนะฮะ ซึ่งบังเอิญในบ้านมีหลายมุม มุมนี้จะเป็นมุม antique นิดหนึ่ง แล้วก็ใน ก็จะมี Liberty Bell นะฮะ อันนี้เป็น antique นะฮะจาก จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ น่าจะเก่าแก่มากทีเดียวนะฮะ 20-30 ปีได้ หอไอเฟลจากฝรั่งเศสก็มานะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดูด้านซ้ายมือของผมเนี่ยด้านขวามือของท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ ชิดอยู่มุมกล้องนะฮะ กล้องแบบมุมตั้ง อันนี้เป็น iPhone 15 เนี่ย ก็จะเป็นอุ้งมือธานอสมาด้วยนะฮะ แล้วก็ยังมีอัศวินอยู่ด้านหลังนะฮะ ยังไม่ได้ขี่ม้าขาว ง่ายๆนะฮะ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ผมต้องการที่จะ สรุปประเด็นสำคัญในแต่ละวันในเรื่องซึ่งต้องการที่จะมีการแสดงมุมมอง มันจะคนละอรรถรสกับ หม่อมปลื้มวิเคราะห์ ซึ่งจะมีรายการเต็มในช่วง6นาฬิกา30 นาที อันนี้จะเป็นเรื่อง บางทีอาจจะเป็นเศรษฐกิจหรือการเมืองล่าสุด นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตามที่ผมได้พูดไว้ ผมจะ พูดอยู่ 2 ประเด็นสั้นๆนะครับ2ประเด็นสั้นๆ ก่อนอื่นคดีใหญ่ที่สหรัฐอเมริกาก็คือกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะฟ้อง Live Nation Live Nation เนี่ยเป็นบริษัทซึ่งเป็นเจ้าของ Ticketmaster ท่านผู้ชมที่เคยซื้อตั๋ว ไปดูคอนเสิร์ต ไปดูละคร ไปดูการกีฬาต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะซื้อผ่าน Ticketmaster Ticketmaster คือยักษ์ใหญ่ นะครับแล้วก็ Ticketmaster เนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่ไม่ใช่เฉพาะในสหรัฐ แต่ว่าในประเทศไทย ก็มีการ co ทำ joint venture กับหลาย ๆ บริษัทอยู่ทั่วโลก แต่ว่าในกรณีของ ในสหรัฐเนี่ย Ticketmaster เนี่ยเคยถูกควบรวมถูกซื้อไปโดยอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งมีกิจการ ในลักษณะเดียวกัน แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วยิ่งใหญ่กว่า ควบรวมไปมาก็เลยกลายมาเป็นบริษัท ซึ่งเป็นบริษัท ใหญ่อันดับที่หนึ่งของสหรัฐ เรียกได้ว่าเป็นบริษัทซึ่งดูแลการจัดอีเวนต์แล้วก็ ticketing ที่ใหญ่ที่สุดของโลกก็ว่าได้ แล้วก็ในที่สุดเนี่ย เมื่อมีการควบรวมและกลายมาเป็น mega ticketing company ในแบบที่กลายมาเป็น Live Nation และ Ticketmaster ก็เลยถูกเฝ้าระวังถูกมอนิเตอร์โดยกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ จนในที่สุดเนี่ยนะฮะทางการสหรัฐเนี่ยเขายื่นฟ้องและเขาเอาจริงนะฮะ ที่รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเมอร์ริก การ์แลนด์เขายืนแถลงกับทีมงานคล้ายๆกับที่เอาจริงกับ Apple เลย ก็คือว่าเขาถือว่า Live Nation เนี่ยนะฮะหรือ Live Nation Entertainment เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของ Ticketmaster เนี่ย เป็นบริษัท ซึ่งเป็นกิจการ ในธุรกิจที่ตั้งราคาบัตรคอนเสิร์ตแพงเกินจริง ตามรายงานของ Reuters แล้วก็ถ้าคุณได้ดูไลฟ์ของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ย เขาได้ระบุว่ามีการใช้กลวิธีต่างๆ นานาในการเอาเปรียบคู่แข่ง เอาเปรียบหุ้นส่วนทางธุรกิจ และเอาเปรียบผู้บริโภค ในขณะที่ Live Nation ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวเนี่ย ทางบริษัทเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอย่างที่โดนกล่าวหา และเขาบอกว่าเขาจะต่อสู้คดีความไปเรื่อยๆ ขั้นตอนในการ ข่มขู่นะฮะขั้นตอนในการข่มขู่และในการเอาเปรียบผู้ซึ่งจะจัดคอนเสิร์ตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปินเอง ไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลง ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์ประเภทการกีฬาหรือการแสดงอื่นๆเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ย Live Nation ผ่าน Ticketmaster และ Monopoly ที่มีอยู่ในสหรัฐเนี่ย ใช้อำนาจที่มีเหนือตลาดในการกดดัน ให้ผู้ประกอบการต้องมาพึ่งพาอาศัยเขา และถ้าไม่พึ่งพาอาศัยเขาในที่สุดก็จะถูกบีบให้ไม่มีพื้นที่ในการขายตั๋ว และในที่สุดแล้วให้ไม่มีพื้นที่ ในการเล่นเล่นคือเล่นคอนเสิร์ต หรือจัดกิจการการแสดงไม่ว่าจะเป็นละคร ต่างๆ นานา ละคร ทุกประเภทนะฮะ ถ้าคุณจัดใน event hall ใหญ่โตมโหฬารถ้าเป็นตลาดในสหรัฐเนี่ยคุณต้องพึ่งพา Live Nation Ticketmaster ทั้งนั้นในการขายตั๋ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ทำตาม แนวทาง ทางด้านธุรกิจที่เขากำหนดมาในที่สุดคุณก็จะถูกลงโทษนะครับ เพราะฉะนั้นกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเขาเดินหน้าในการฟ้อง Live Nation Entertainment แล้วสิ่งที่เขาหมายปองในที่นี้เนี่ยผมคิดว่าไม่มีอะไรมากไปกว่าการบังคับให้ Live Nation เนี่ย ขายกิจการ ของ Ticketmaster ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม นะฮะก็จะบังคับให้ Live Nation ขายกิจการของ Ticketmaster ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม ถ้ากลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน ก่อนที่จะมี merger แล้วเป็น Ticketmaster บริษัทหนึ่ง Live Nation อีกบริษัทหนึ่งอย่างนั้นค่อยมีการแข่งขันหน่อย ถึงแม้ว่ามันก็เป็นรายใหญ่ทั้งคู่ แต่ว่าเมื่อเป็นบริษัทเดียวควบคุมทุกอย่าง มันเป็น conglomerate ที่มีอิทธิพลเหนือตลาดมากจนเกินไป ในรายการ The Daily Shot นะครับ ผมจะเอาให้กระชับนะครับ สั้นๆนะครับ ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมนะฮะ พยายามคุมเนื้อหาให้ไม่เกิน 25 นาที เอาจริงๆ ผมคิดว่า 20 นาทีเนี่ย เอาประเด็นสำคัญสำคัญในแต่ละวันเนี่ย แค่นั้นก็น่าจะพอ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็คือเรื่องของตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทย ซึ่ง ถ้าไปดูในบทความในกรุงเทพธุรกิจที่เขาเขียนเนี่ย เขาเขียนบอกว่าเมื่อตัวเลขออกมา 1.5%แล้วยังจะมาตกอกตกใจกันอีกทำไม คือเขาตั้งคำถามนี้ แต่จริงๆแล้วเขามีคำตอบในแบบที่ พอที่จะเข้าใจได้ คือกรุงเทพธุรกิจเขาเขียนอย่างนี้ในโลกแห่งการเปรียบเทียบ หันไปมอง GDP ประเทศเพื่อนบ้านปรากฏว่าเรารั้งท้ายในอาเซียน ดูกันเฉพาะในไตรมาสที่ 1 ในบรรดา 5 ประเทศอาเซียน รุ่นก่อตั้งเวียดนามโตได้ถึง 5.7% มาเลเซียโตได้ถึง 4.2% อินโดนีเซียโตได้ถึง 5.1% ฟิลิปปินส์โตได้ถึง 5.7% ส่วนสิงคโปร์ตัวเลขล่าสุดโตได้ถึง 2.7% ในไตรมาสที่ 1 เพราะฉะนั้นในเชิงการเปรียบเทียบแล้วเนี่ย เศรษฐกิจไทยเนี่ย รั้งท้ายและไม่สามารถเกาะกลุ่มได้ สอดคล้องกับธีมที่ผมได้นำเสนอในรายการหม่อมปลื้มวิเคราะห์ ใน เช้านะของวันนี้ตั้งแต่ 6:30 น.ที่ปล่อยคลิปในช่วงเช้าเนี่ย ปัญหาก็คือว่าตอนนี้มันไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจไทยไม่โต คือเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันโตในแบบที่มันเป็นอัตราการเติบโตของประเทศซึ่งแบบ นู่นนะฮะญี่ปุ่นนะฮะนอร์เวย์ฮะ คือเราโตอย่างกับประเทศร่ำรวยอ่ะ แล้วเสร็จแล้วในขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเป็นคู่แข่งของเราเนี่ยเราเกาะกลุ่มกับเขาไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่ผมเห็นบทวิเคราะห์แบบนี้แม้กระทั่งในกรุงเทพธุรกิจเนี่ยเขาก็จะบอกว่า สาเหตุใหญ่มาจากปัจจัยภายนอกที่ไทยควบคุมไม่ได้เช่นความไม่แน่นอนจาก สงครามกาซาสงครามรัสเซียยูเครน ที่ไม่มีวี่แววจะยุติสหรัฐอเมริกากับจีนทำสงครามการค้าและมีมาตรการกีดกันทางการค้าออกมา ผมนั่งลองคิดดูจริงๆแล้วปัจจัยเสี่ยงจากต่างประเทศหรือความไม่แน่นอนทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เศรษฐกิจอื่นก็เผชิญนะฮะ เพราะฉะนั้นในมุมมองของผมเนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยต่างประเทศที่กดทับ มันอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่ามันมีแผลเป็น3รอบติดต่อกัน วิกฤตหลายวิกฤตซ้ำเติมมาเรื่อยๆจนมาถึงโควิด -19 ล็อกดาวน์เฮงซวยที่ทำให้ มันมีความฝืดเคืองถาวรมาจนถึงทุกวันนี้ อาจจะเป็น lost decades 2 ทศวรรษที่สูญเสียไปเพราะว่าขาดซึ่งประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ แต่ผมคิดว่าโทษการเมืองก็ไม่ได้เพราะว่าเอาจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนบริหารเนี่ย ก็อาจจะแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไม่ได้ คือพูดตามตรงมันอาจจะเป็นความ ที่ผู้ประกอบการไทยในเอกชนเนี่ย ไม่มีศักยภาพในการปรับตัวให้รับมือกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดโลกก็ได้ มันอาจจะเป็นแค่นั้นมันอาจจะไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ความด้อยประสิทธิภาพของเอกชนหรือไม่ใช่ด้อยความที่เอกชนไม่สามารถปรับตัวได้ทันการเปลี่ยนแปลงของสมรภูมิในการแข่งขัน อุปสงค์ในตลาดที่มีอยู่ซึ่งมันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น และความไม่พร้อมในการปรับตัวของซัพพลายเออร์ entrepreneur ในประเทศเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถปรับตัวได้ทัน มันอาจจะไม่เกี่ยวกับว่าใครเป็นรัฐบาล มันอาจจะไม่เกี่ยวกับว่านโยบายของรัฐเป็นเช่นไร มันอาจจะแค่เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่ว่าเอกชนปรับตัวไม่ทันกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตลาดโลก คนที่มีทัศนะเรื่องนี้ที่น่าอ่านที่โพสต์ Facebook อยู่เป็นประจำก็คือคุณสมหมายภาษี คุณสมหมายก็บอกว่าเริ่มต้นจากสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้แถลงตัวเลขเศรษฐกิจออกมานะครับของไทยโตได้เพียงแค่ 1.5% นะฮะและเมื่อเทียบกับประเทศอื่น ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามและอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์และมาเลเซียส่วนใหญ่ก็โตได้ดีกว่าไทย เวียดนามไตรมาส 1โตได้ 5.7% นะครับ เท่ากับอินโดนีเซียนะฮะส่วนฟิลิปปินส์ส่วนมาเลเซียโตได้ 4.2% ฟิลิปปินส์โตได้ 5. ประมาณ 4-5% คราวนี้ issue ที่น่าสนใจก็คือว่า ไปดูตัวเลขการท่องเที่ยวนะฮะองค์ประกอบสำคัญอย่างเช่นการบริโภคและการลงทุนและการส่งออกและการท่องเที่ยวเนี่ยเพราะว่าดีแค่การท่องเที่ยวอย่างเดียว นะฮะ การลงทุนภาครัฐหดตัว 27.7% เพราะฉะนั้นปัจจัยในการลงทุนภาครัฐซึ่งอ่อนด้อยลง ซึ่งอาจจะไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลก็ได้นะฮะมันมีหลากหลายเหตุผลซึ่งทำให้การลงทุนจากภาครัฐนั้นอ่อนลงหดตัวขนาด 27.7% เนี่ย ผมจะไม่โทษรัฐบาลก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่ามันมีหลายกลไกซึ่งทำให้ government spending มันหายไป แต่ว่าคุณสมหมายเขาชี้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ทั้งหมดนี้เป็นปัญหา ถ้าไปดูตัวเลขหนี้ครัวเรือนนะฮะอยู่ระดับซึ่งน่าเป็นห่วง 91.3% ต่อ GDP ที่คุณสมหมายภาษีได้ชี้ให้เห็น นะฮะแล้วธปท.ก็ได้เคยพูดถึงตัวเลขนี้ ตั้งแต่ปี 2556 เนี่ยนะฮะ หนี้ครัวเรือนตอนนั้นอยู่ที่ 76% ต่อ GDP หนี้ครัวเรือนโตจาก 76% ต่อ GDP เนี่ยในระยะเวลาเนี่ย ตั้งแต่ปี 56 เนี่ยจนถึงปี 67 เนี่ย 56 ถึง 67 เนี่ยหนี้ครัวเรือนโตจาก 76% ต่อ GDP มาเป็น 91% ต่อ GDP ในขณะที่ background story คือผู้ประกอบการเอกชนยังไม่สามารถปรับตัว government spending หดตัว นะ government spending หดตัว ยอดผลิตรถยนต์ นะยอดผลิตรถยนต์ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมซึ่งสำคัญ สำหรับการส่งออกของไทยยอดผลิตรถยนต์เนี่ย ในช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ปรากฏว่า ถ้าไปดูในเดือนเมษายนเนี่ยนะฮะลดลงมา 13.95% ปีต่อปี ถ้าไปดูตั้งแต่มกราคมถึงเมษายน 4 เดือนเลยเนี่ย ยอดผลิตรถยนต์ลดลงมา 12.11% ปีต่อปี สภาอุตสาหกรรมเขาก็จะอ้างว่าเศรษฐกิจโตช้า หนี้ครัวเรือนสูง ดัชนี MPI ติดลบ 18 เดือน ฉุดยอดผลิตรถยนต์ เอาจริงแล้วถ้าดูตัวเลขที่รายงานออกมาในระยะเวลาสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่มีดีก็มีการท่องเที่ยวแล้วก็การที่ส่งออกกลับมาพลิกฟื้น ส่งออกกลับมาพลิกฟื้นในที่นี้ถ้าดูตัวเลขของการส่งออกเนี่ย จากสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนค.กระทรวงพาณิชย์เนี่ยยอดการส่งออกในเดือนเมษายนพลิกกลับมาเป็นบวกได้ 6.8% หากหักสินค้าเกี่ยวเนื่องกับน้ำมันทองคำและยุทธปัจจัย ขยายตัวได้ถึง 11.4% เพราะฉะนั้นตัวเลขนั้นโอเค แต่ที่ผมอ่านให้ท่านผู้ชมฟังมาทั้งหมดเนี่ย มันสะท้อนถึงว่าโอเคส่งออกเนี่ยเราก็โตบ้างอะแหละ แต่มันไม่ได้โตมากพอที่จะดันให้ GDP มันโต ในแบบที่เกาะกลุ่มกับประเทศเพื่อนบ้านได้ ไม่สามารถเกาะกลุ่มกับคู่แข่งของเราได้ เอาจริงๆแล้วไม่สามารถเกาะกลุ่มกับประเทศซึ่งไม่ได้เป็นคู่แข่งของเราด้วยเหมือนกัน คือของเรานี่คือรั้งท้ายของจริง การปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ย มันไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะเสกขึ้นมาได้ เสร็จแล้วในขณะเดียวกัน การลงทุนจากภาครัฐก็ไม่ได้มีมากเท่าที่คาด ถ้าจะมีภาคส่วนของธุรกิจที่ไม่น่าเป็นห่วงเนี่ยนะฮะ ที่มันไม่ฝืดเคืองอ่ะก็คือแบงก์พาณิชย์ ผมปิดท้ายด้วยรายงานของธนาคารประเทศไทยซึ่งเข้าสรุปว่าระบบธนาคารพาณิชย์มีความมั่นคงและเสถียรภาพ โดยมีเงินกองทุนเงินสำรองและสภาพคล่องอยู่ระดับสูง สินเชื่อในระบบธนาคารพาณิชย์ขยายตัว 0.7% นะฮะไม่มากแต่ว่าอย่างไรก็ดีถ้าคุณไปดู non-performing loan stage 3 นะฮะในไตรมาสที่ 1 มันเพิ่มขึ้นมาก็จริงแต่ว่ามันอยู่ที่เพียงแค่ 2.74% ของสินเชื่อธุรกิจทั้งหมด outstanding loan ยอด NPL เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 52,600 ล้านบาทก็จริงแต่ว่ามันเป็นสัดส่วนที่ยังน้อยนิดเมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับสัดส่วนของสินเชื่อทั้งหมด เสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าไปดูผลประกอบการนะในไตรมาสแรกของแบงก์พาณิชย์แต่ละแห่งส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างมีเสถียรภาพสูง อย่างไรก็ตามธปท.บอกว่ายังต้องติดตามความสามารถในการชำระหนี้ธุรกิจ SME ขนาดเล็กและครัวเรือนบางกลุ่มที่ยังมีฐานะการเงินเปราะบางจากรายได้ที่ฟื้นตัวช้าซึ่งคาดว่าจะยังส่งผลให้ NPL ทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ยังอยู่ในระดับที่สามารถบริหารจัดการได้และไม่เกิด การเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด คือพูดตามตรงนะ segment ซึ่งดูเหมือนว่ามีเสถียรภาพแล้วก็สามารถเติบโตต่อไปได้ อย่างไม่มีปัญหาก็คือ banking แต่ว่าเมื่อ banking มันมีเสถียรภาพและสามารถเติบโตไปต่อไปได้แล้วหนี้เน่าไม่เยอะเนี่ย สังเกตดู มีประชาชนจำนวนมากซึ่งต้องการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนไม่สามารถเข้าถึงได้ ความเสี่ยงไปอยู่ที่ ผู้บริโภคที่ประชาชน ไม่ได้อยู่ที่ระดับของ สถาบันการเงิน ข่าวดีก็คือว่าสถาบันการเงินในวิกฤตซึ่งเราเผชิญอยู่เนี่ยไม่มีล้ม แต่ข่าวไม่ดีก็คือว่าประชาชนและครัวเรือนซึ่งมีหนี้พอกพูนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย และมีความขัดสนมากยิ่งขึ้นสภาวะการการจ้างงานไม่เป็นไปอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย มีที่จะล้ม ส่งออกก็โตเล็กๆน้อยๆฮะ government spending การลงทุนจากภาครัฐก็มีบ้างแต่ว่า มันยังไม่มีอะไรซึ่งจะทำให้กระเตื้องเอาจริงแล้วรัฐบาลตอนแรกเขาต้องการแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยเพื่อจะ jump start เศรษฐกิจหรือปั๊ม prime ซึ่งก็เผชิญกับอุปสรรคทางกฎหมายในที่สุดก็คงจะแจกได้แต่ว่ากว่าที่จะแจกได้จริงๆก็คงจะใช้เวลา นานเหลือเกิน Money multiplying effect ก็คงจะได้เห็น แต่ว่ามันอาจจะไม่เร็ว กว่าจะเห็น สถานการณ์ทางเศรษฐกิจในวันนี้มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละฮะ ถ้าจะบอกว่ารั้งท้ายอาเซียนเนี่ยนั่นไม่ใช่ข่าวละ แต่ถ้าจะสรุปได้ว่าไม่สามารถเกาะกลุ่มคู่แข่งได้เลย อย่างชัดเจนอีกแล้วในไตรมาสที่ผ่านมา อันนั้นน่าจะฟังแล้วเจ็บมากกว่า และนั่นก็คือ The Daily Shot นะครับในวันนี้พบกันอีกครั้งครั้งหน้าสวัสดีครับ